เขาเหล่านั้นได้ออกไปจากพวกเราแต่เขาเหล่านั้นไม่ก็ไม่ใช่พวกเราเพราะว่าถ้าเขาเป็นพวกเราเขาก็จะอยู่กับเราต่อไป นะคะ แต่เขาได้ออกไปแล้วซึ่งก็เป็นปรากฏชัดแล้วว่าเขาเหล่านั้นหาใช่พวกเราไม่ และท่านทั้งหลายได้รับการเจิมจากองค์ผู้บริสุทธิ์นะคะและท่านทุกคนก็มีความรู้ เราก็รู้นะคะการเจิมของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้ไม่ได้แปลว่าเราเราไม่อ่านพระคัมภีร์และมีการเจิมมาแล้วเลยรับการสำแดงทุกอย่างต้องประกอบกันนะคะแต่การเจิมเราไปดูนะคะหนึ่งโครินธ์สองข้อที่เก้าข้อที่สิบเราดู และท่านทั้งหลายได้รับการอ้าวดังที่มีเขียนไว้นี่การเจิมนะคะก็คือดังที่มีเขียนไว้แล้วว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินและไม่เคยได้เข้าไปในใจมนุษย์คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ นะคะต่อมาค่ะพระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณของพระองค์เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้นเป็นความล้ำลึกของพระเจ้านะคะนี่ก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วหูไม่ได้ยินหรอกแต่การเจิมนั้นน่ะจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับมันมีความมั่นใจนะคะแล้วก็เราเรารู้อะเรารู้ ถามว่ารู้ได้ไงว่ารู้ว่ามีพระเจ้ามันรู้อะและรู้ได้ยังไงว่าต้องโทรไปหาคนนี้ไม่รู้สิมันรู้สึกอยากโทรนะคะก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราหูไม่ได้ยินและสิ่งที่เรานึกไม่ถึงแต่ว่ามันมีการทรงนำของพระองค์มันมีการเจิมนะคะหรือที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่า ไม่ว่าจะเป็นใครที่โทรมาและดิฉันหนุนใจนะคะเขาก็เหมือนกับมันมีชีวิตขึ้นมาใหม่นะคะเป็นเพราะอะไรเพราะดิฉันมีการเจิมของพระเจ้าในด้านนี้ไงในด้านการหนุนใจผู้คนนะคะและการหนุนและการเจิมนั้นก็ได้ออกมาและเหมือนกับว่าเราได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เราก็พูดได้ถูกจุดหนุนใจนะคะแต่พระเจ้าก็คือใช้เรานะไม่ใช่ว่าเราเก่งแต่ว่าเป็นการเจิมของพระองค์นั้นทำให้เราสามารถทำได้